สวัสดีขอบคุณคุณแม่มาริค่ะ
ขอบคุณครับผมครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับ
อันนี้ก็เป็น กุศลที่คุณแม่มารินะคะ ท่านเมตตาช้างที่ไม่มีช่องนะคะ เป็นรถ10 ล้อ1คันนะคะ ช้าง20 เชือกนะคะ กับ1 10 ล้อนะคะ
อันนี้
พลายมดเชือกแรกมีช่องนะคะ แต่ว่าพี่มดเป็นสะพานบุญให้ช้างที่ไม่มีช่องนะคะ แล้วก็ พลายอุเทน พลายอุเทนสวัสดีครับพลายสมคิด สมคิดอยู่นู่นครับ พลายทองเงิน
สวัสดีค่ะ
พลายตาแก้ว ตาแก้วสวัสดีครับ พลายลินสวัสดีครับพลายพงพัฒน์ พลายหลิว หลิวเตอร์หัวอ๋อ พังบุญมี
อยู่แล้วกันริ้ว
พังบุญมีมาไหม
ของปะ
โอ้ข้างบนครับ
ข้างบนอยู่ข้างบน
แล้วก็พลาย ภูคำสูง ของตา นั่นหรือเปล่าฮะตาที่เราไปตามเขานะตาอะไรนะ
มันเด็กกู
ตาเลนตาเลน
ขายสังคม
พลายชาลี
สวัสดีครับ
พลายบุญชู
ขอบคุณครับ
พลายทองคำ
ครับสวัสดีครับ
พลายตาหนู
ครับ ดู
ลืมชื่อช้าง
ไม่เป็นไรปลาตาดูเลยก็ได้
พังลำดวนพังลำดวนยังไม่มาเนาะ ก็พลายตาพุธ
โอ้เนี่ยพระตาพุทธป่ะเนี่ย
พลายก้านกล้วย ก้านกล้วยมีช่องแต่ว่าไม่เคยได้ไลฟ์อนุโลม แล้วก็ พลายเสรี
เสรี
อ้าว แล้วก็
ตากล้วย
ตากล้วยพลายตากล้วยอ๋อจ้ะ
สังคมเนาะอยู่เป็นเยีย
ไหนพลายสังคมพลายสังคมลืมพลายสังคมทำไมข้ามพลายสังคมไปเนาะ ก็ขอบพระคุณนะคะ คุณแม่มะริที่เมตตานะคะ กับช้างที่เขาไม่มีช่องนะคะจ้ะลุงอวยพรให้คุณแม่ลุงโอะมาพลายชาลีพลายชาลี
ยังไงได้
อยู่นู่นก็ได้ลุงอยู่นู่น
อยู่นี่เนาะ อยู่นี่เนาะ
อวยพรให้คุณแม่
ครับสวัสดีครับคุณแม่ครับขออวยพรให้คุณแม่จงมีแต่ความสุขความเจริญคิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ความปรารถนาสิ่งนั้น คุณแม่ใจดีช่วยเหลือชาวช้างที่ไม่มีช่องครับขอบคุณคุณแม่อย่างเป็นอย่างสูงยิ่งครับสวัสดีครับ
ไม่มีช่อง ขอบคุณคุณแม่มะรินะคะ ขอบคุณค่ะ เราก็จะลงเป็น20 กองนะคะ ลงเป็น20 กองเลย นับให้ถึกเด้อพลายก้านกล้วย นับเลขถูกไหมนั่น <laughs> สถานที่เดิมๆนะคะ ที่เราแจกวันนั้นที่เดิม20 เชือก20 เชือกได้เยอะได้เยอะได้กินนานๆเลย20 เชือกได้เยอะนะคะ ได้กินแบบนานๆไปเลย กราบขอบพระคุณคุณแม่มะริมากๆเลยนะคะ
กิน เลย
ที่เมตตาสาธุบุญกับคุณแม่มะริมากๆนะคะ ชาวช้างดีใจกันมากค่ะ คุณแม่ ดีใจสุดๆเลยนะคะ ขอบพระคุณอีกครั้งนะคะ
กันมาหน้าไว้ไป
ดูค่ะชาวช้างยืนรอกันหน้าละห้อยกันเลย <laughs> รอเขาแจกกันก่อนค่ะนี่ ก็จะดูว่าได้เยอะค่ะได้เยอะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีได้เยอะมากๆค่ะ ต้องกราบสาธุบุญนะคะคุณแม่มะลิที่เมตตาช้างที่ไม่มีช่องมากๆเลยค่ะ อันนี้เราเน้นแต่ช้างที่ไม่มีช่องค่ะยังมีค่ะยังมีช้างที่ไม่มีช่องนะคะยังมีอีกรอบสองก็ยังมีนะคะ ยังมีอีก ช่วยกันช่วยกันเดี๋ยววันหลังมาลงอีก <laughs> สองท่านนะคะช่วยกันเอาตอออกวันหลังเราจะได้มาลงตรงนี้อีกค่ะดีนะคะวันนี้ฝนไม่ตก เมื่อเช้าครึ้มๆมาแต่ว่าฝนไม่ตกโชคดีมากเลยนะคะ ที่ฝนไม่ตกไอ้นี่ อันนี้คุณลุงใช่เลยลุงเอาเลยค่ะ นี่นะคะคุณลุง ทำความสะอาดวันหลังเราจะได้มาแจกกันอีก <laughs> เป็นอบต.เก่าค่ะนี่ คุณลุงบ้านกระโพเป็นอบต.เก่านะคะเป็น พ่อพลายชาลีค่ะ <laughs> นี่ค่ะคุณลุงขยันมากจะได้สะอาด ท่านเป็นอบต.นี่สมัยฮะลุง
ห้าสมัย
ห้าสมัย <laughs> อบต.5 สมัยค่ะพลายชาลี สีโดค่ะสีโดชาลีค่ะนี่ขยันมากตัวอย่างที่ดีมากเลยค่ะนี่ <laughs>
ไปเราลุดเราห้องมอยาว
พ่อควานแต่ละคนก็ขยันขันแข็งนะคะทำความสะอาดเผื่อวันหลังเราจะได้มาลงตรงนี้อีก <laughs> เดี๋ยวคันที่สองเราก็มาลงตรงนี้ค่ะคันที่สองน่าจะเป็นวันพุธคันที่สองนะคะ คุณแม่มะลิท่านเมตตาเป็น2คันนะคะแต่ว่าพอดี10 ล้อเขาขึ้นมาได้คันละวันละ1คัน เพราะว่าพนักงานขึ้นได้วันละ1คันค่ะก็เลยทำเป็น2รอบนะคะรอบละ1คัน คันที่สองน่าจะมาเป็นวันพุธนะคะได้รับความเมตตาจากคุณแม่มะลินะคะ2รถ10 ล้อค่ะ อันนี้รถคันแรกนะคะคันแรกเที่ยวแรกเที่ยวที่สองน่าจะเป็นวันพุธค่ะลงตรงนี้เสร็จก็จะตีรถไปขึ้นมาอีก1รอบนะคะ อ้าวอันนี้ก็ชาช้างแบ่งกันได้คนละ150ต้นไปแล้วค่ะทีนี้ สับปะรดเหลือ อีกกองใหญ่ๆก็เลยให้ชาช้างนะคะแต่ละเชือก ได้หยิบกันไปอีกคนละ10ต้นก่อนนะคะ อ้าวนี่ค่ะเห็นความอยากได้ของชาวช้างค่ะเพราะว่าเป็นอาหารที่ อยากจะให้ลูกๆเขาได้กินนะคะ นี่เลยค่ะ เอาคนละ10ต้นก่อนบ่หรือ20เอาคนละ20ต้นเอา จะได้คนละ170ต้นค่ะนี่ อันนี้เป็นคันแรกนะคะคุณแม่ท่านเมตตาเป็น2คันรถ10 ล้อค่ะ วันพุธน่าจะมาอีก1คันนะคะถ้าฝนไม่ตกถ้าขึ้นสับปะรดได้วันพุธน่าจะมาอีก1คัน เอาชาวช้างของเราช่วยกัน ต่างคนก็อยากจะได้นะคะให้ช้างได้กิน นี่นะคะดูค่ะดู มาดูนะคะ อยากนะคะอยากได้ดีใจมากๆเลยนะคะที่คุณแม่เมตตา ก็จะใส่อีกไปคนละ20ต้นนะคะจะได้ไปคนละ170ต้นค่ะนี่ เห็นไหมคะความอยากได้ให้ลูกๆเขาได้กิน รอบนี้ช้างที่ไม่มีเชือกนะคะนี่เลยโอ้ยช้างที่ไม่มีช่องค่ะช้างที่ไม่มีช่อง ก็ยังมีรอบสองช้างที่ไม่มีช่องก็ยังมีอีกนะคะรอบสอง ก็จะได้มาคันละ20เชือกนะคะคันละ20เชือก รอบสองก็จะมีช้างที่มีช่องด้วยแล้วก็ช้างที่ไม่มีช่องนะคะยังมีอีก ช้างที่ไม่มีช่องก็มาขอ เรื่อยๆค่ะเดี๋ยวนะคะ คนไหนที่เขาไม่อยู่ก็เอาให้เขาให้มันครบจะได้เท่าๆกัน ของตะปอดไว้นี่ก่อน เดี๋ยวมันจะยังมีเหลืออีก เดี๋ยวให้ครบคนละ20แล้วก็ยังมีเหลืออีกเราก็จะได้แบ่งกันอีก เหลือพายก้านกล้วยให้พายก้านกล้วยเอาครบ20ก่อน เอา20ก่อนเดี๋ยวถ้าเหลือก็แบ่งกันอีกคนละ10ต้นน่าจะได้อยู่ตรงมั้ง <laughs> ถ้ามันเหลือเราก็จะได้แบ่งกันอีกนะคะคนละ10ต้นเอาให้แบบให้เสมอให้ครบกัน <laughs> ตามมาเอาคนละ10ต้นอีกยังเหลืออีกเด้อนะเอาอีก เอามาเอากันอีกคนละ10ต้นค่ะนี่ ยังเหลือนะคะแบ่งกันให้ครบ เอามาเอากันคนละ10ต้นอีก คนไหนช้างหลายๆเชือกก็เอา <laughs> ช้างจะได้กินอิ่ม <laughs> พี่ต้อยนี่ช้างหลายเชือกเอาเลยพี่ต้อย พายก้านกล้วยมีช่องแต่ไม่เคยได้ไลฟ์ ช้างใครหลายๆเชือกเอาไป ช้างจะได้กินอิ่ม เอาเลยเอาเลย เอากันให้หมดเลยนะคะขอบพระคุณนะคะเอาพี่เอ็มนะคะพี่เอ็ม <laughs> เอาไปให้ช้างกินก่อนพี่เอ็มเดี๋ยวพรุ่งพี่เอ็มได้งวดหลัง อ้าวนะคะชาวช้างของเรานะคะดีใจนะคะดีใจ นี่คือความดีใจนะคะของชาวช้างจะได้ให้ลูกๆได้กินอิ่มท้องนะคะ คุณแม่มะลิเมตตาเป็น2คันนะคะนี่คันแรกนะคะเดี๋ยวรถจะตีรถกลับไปเอาวันพุธมาอีก1คันนะคะก็กราบขอบพระคุณคุณแม่มะลิเป็นอย่างสูงค่ะ คนอ้วนกับคนจอย คนอ้วนกับคนจอยแย่งกันต้นสับปะรด นี่ค่ะนี่ค่ะชาวช้างจะดีใจกันแบบนี้ค่ะที่จะได้สับปะรดกิน อ้าวมีรถเสียอีกหนึ่งคัน <laughs> มีรถเสียอีกหนึ่งคันได้สับปะรดเยอะมากรถเสียแล้วหนึ่งคัน โหจะได้กันคนละเยอะๆค่ะอยู่กันคนละ200ต้นนะคะนี่200ต้นค่ะน่าจะได้คนละ200ต้นเลยค่ะ เยอะมากอันนี้ก็เป็นพลาย
เสรีครับ
พลายเสรีครับ
ผมขอบคุณครับผม
ขอบคุณคุณแม่มาริครับ
ครับขอบคุณนะครับ
อันนี้เป็นพัง
ลำดวนครับ
พังลำดวนนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่มาริค่ะไม่มีช่องค่ะพังลำดวนนะคะขอบพระคุณอย่างสูงค่ะคุณแม่ค่ะ ได้คนละ200เนาะโอ้ได้เยอะค่ะคุณแม่200ต้นค่ะขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีใจบุญคุณแม่มาริมากๆนะคะขอบพระคุณค่ะ อันนี้พลาย ของพลายชาลีขอบคุณครับคุณลุง
ขอบคุณครับขอบคุณคุณแม่ ขอบคุณมากครับที่ ได้มาช่วยเหลืออาหารช้าง
ได้เยอะค่ะได้เยอะมากค่ะ ขอบพระคุณอีกครั้งนะคะคุณ
มองเซ็งมาชู่
ชายบุญชู
ขอบคุณมาก
เลอะเต้เนี่ย
สำหรับให้สับปะรดกินนะครับ
เลอะเต้ขอบคุณนะขอบคุณครับจ้า
ขอให้ร่ำให้รวยนะครับ
จ้า
โอกาสหน้าเอามาให้อีกนะครับ
จ้าเดี๋ยวโอกาสหน้าคุณแม่เมตตาอีก ช้างพิการด้วยจ้า พ่อควาน
ครับคุณแม่ครับขอบคุณคุณแม่มะลิมากๆครับที่เมตตาการกล้วยด้วยครับผมครับ
ครับการกล้วยมีช่องแต่ว่าไม่เคยได้ไลฟ์
พอดีผลไม้เรื่องการที่ว่าไลฟ์ก็ไม่ค่อยได้เลยครับผม
ก็เลยไม่ค่อยได้ไลฟ์
ขอบคุณนะครับคุณแม่มะลิเป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วก็ทุกท่านด้วยครับขอบคุณมากๆเลยครับผม
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
พายสังคม พายสังคมค่ะนี่พายสังคมค่ะคุณแม่ค่ะ พายสังคมค่ะไม่มีรถก็ใช้รถเข็นเหมือนแม่ควานนี่แหละค่ะพายสังคม ขอบคุณคุณแม่มะลิครับ
ค่ะ คุณแม่มะลินะคะใจดี
ใจดีใจบุญ ใจดีใจบุญมากๆเลย อ้าวอันนี้ พังอะไรเอ่ย
ขอบคุณครับ
พังอะไรคะ พังบุญมีค่ะไม่มีช่องตกงานด้วยไม่มีช่องด้วยค่ะนี่ค่ะ
งานที่บุรีรัมย์ค่ะ
ตกงานที่บุรีรัมย์ค่ะ
ที่เมตตานะคะอันนี้ของน้องชายนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ค่ะ
โอ้ขอบคุณนะคะ
อันนี้
ค่ะพายทองเงินนะคะขอให้คุณแม่ร่ำรวยร่ำรวยนะคะสุขภาพแข็งแรงค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คนละก้อน
อันนี้พายอะไรคะนี่ พายอะไรคะ
นี่พังพวกกำลังใส่เนี่ยคือพังน้องพลอยนะครับ
พังน้องพลอยของตาพุธ
ยังไม่ได้ใส่นี่คือพลายหนู
ค่ะพลายหนูค่ะพลายหนู
ครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับผม และขอบคุณแม่สะพานบุญนะครับควานมอสด้วยนะครับผมก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ จงตามคุ้มครองผู้ใหญ่ใจดีให้มีแต่ความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืนนะครับที่เมตตาพวกเราชาวช้างขอบคุณมากๆนะครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ จะได้กันไปคนละเยอะๆมากๆค่ะก็จะได้กินกันหลายๆวันนะคะ น่าจะได้กันละคนละ200ต้นค่ะเดี๋ยวแม่ควานไปมอบคะแนนนะคะให้ โชเฟอร์ก่อนนะคะ อ่อนมงกันให้จื้ออากันนะแน่อ่อนเปิ้งให้หนักหน้านะ นี่เราก็จะเป็นการมอบคะแนนนะคะให้ นะคะเป็น 17,000 นะคะ ขอบคุณคุณแม่มะลิมากๆนะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวรอบสอง
ขอบครับ
เดี๋ยวยังไงจะบอกอีกทีนึง
คันที่สองยังไงจะบอกอีกทีเพราะว่าไม่มีพนักงาน
คนขึ้นมันก็เหนื่อยไม่ไหว
ขึ้นไม่ไหวเขาบอกว่าน่าจะเป็นหลังงานบ้านตะกลางหรือเปล่าเนาะ
ครับ มานั่นแหละ
อาจจะช้าจะช้าหน่อยนะคะ
เดี๋ยวได้ชัวร์แหละเขาคือเอาไว้แล้ว
อาจจะหลังงานบ้านตะกลางครับแต่ชัวร์ครับชัวร์ครับแต่ว่าช่วงนี้ก็ฝนตกบ้างอะไรบ้างอาจจะเข้าช้านะครับผม
คนขึ้นนี่แหละ
ครับ
เหนื่อยคนขึ้นเหนื่อย
เขาก็เร่งมาให้ช่วงงานนี้
ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับผมขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอีกท่านนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับขอให้ครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ และขอบคุณนะครับ
ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณแม่มะลิมากๆเลยนะคะคุณแม่คะที่เมตตาชาวช้างที่ไม่มีช่องและทั้งมีช่องนะคะ ก็จะได้กันไปทีละเยอะๆเลยค่ะสาธุบุญนะคะขอให้ครอบครัวของคุณแม่มะลิมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งไหนประสงค์สิ่งใดก็ประสบแต่ความสำเร็จนะคะร่ำร่ำรวยๆในหน้าที่การงานธุรกิจนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเป็นเศรษฐีนะคะคุณแม่ขาได้หมื่นล้านพันล้านเลยนะคะขอบพระคุณค่ะ วันนี้แม่ควานก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะสวัสดีนะคะ